ปั่นจักรยานตอนเช้าค่ะ อากาศดีมาก ได้เหงื่อนิดหน่อย แต่อากาศเย็นสบาย ตรงไปครับตรงไป ตรงไปเลย บ้านพักคนเต็มตลอดเลยค่ะ ลานตรงนี้คือที่ที่เรามากางเต็นท์เมื่อปีที่แล้วค่ะ ไม่ใช่ปีที่แล้วสิ ต้องบอกว่าครั้งที่แล้ว อันนี้ เราจะมาตอนสายๆค่ะ ที่เดินป่าที่เดินเขา พี่ว่าไปนี่ไหม มาทางนี้ มาทางนี้ เอ๊ะ มันปั่นไม่ได้นี่ใช่ไหม เฮ้ย มันปั่นได้ มันปั่นได้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเร็วมาก โอ้ <laughs> ลงเนินมาเมื่อกี้ เกือบตาย